ปัญหากล่องขาดตลาดทำให้คุณเสียเงินไปเท่าไหร่ ครับ สวัสดีครับที่นี่ E-Box กล่องครบถูกดี ส่งไวไม่แพง มีใครในที่นี้บ้างครับที่ต้องการส่งของส่งพัสดุไปให้ลูกค้าหรือไปให้ญาติๆที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วกล่องที่คุณเคยใช้เนี่ยขาดตลาด ยกตัวอย่างเช่นเบอร์ 0 เบอร์ 00 หรือเบอร์0+4 ทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อคุณเดินเข้าไปในร้านส่งพัสดุแล้ว แต่ว่าจำเป็นก็ต้องใช้กล่อง สิ่งที่แก้ปัญหาที่คุณทำก็คือ เอากล่องให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ต้องเพิ่มโฟม เพิ่ม bubble ซึ่งการเพิ่มโฟมเพิ่ม bubble เนี่ยทำให้คุณเสียค่ากล่องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้คุณเสียค่าโฟม แล้วก็ทำให้คุณเสีย bubble เพิ่ม ครั้งเดียวไม่เป็นไรครับ แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคิดเป็นเงินเท่าไหร่ ลองคิดดูว่าปัญหานี้เราจะแก้ยังไง EboxShop นะครับ เป็นช็อปของโรงงานผลิตกล่องพัสดุกล่องไปรษณีย์ทุกเบอร์ รับประกันว่าถ้าคุณเข้ามาติดต่อใช้บริการกับเรา คุณจะไม่ผิดหวัง คุณจะได้กล่องเบอร์ที่คุณต้องการทุกเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เล็กเบอร์กลางเบอร์ใหญ่ และที่สำคัญก็คือเรามี fulfill ที่เป็นตัว Air Bubble โฟมหรือเศษกระดาษเหลือใช้มาให้คุณ fulfill ทำให้สินค้าที่อยู่ในกล่องของคุณไม่เสียหาย และที่สำคัญก็คือเราจะช่วยลดปัญหาการที่กล่องขาดตลาด เรายืนยันและกล้ารับประกันว่าวันที่คุณเดินเข้ามาที่ช็อปของเรา คุณจะมีกล่องเบอร์ที่คุณต้องการใช้ ไม่ขาดตลาดแน่นอน เพราะเราเป็นโรงงานผลิตกล่องเอง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินค่ากล่องที่ใบใหญ่ขึ้น เสียเงินค่าโฟม เสียเงินค่า bubble ซึ่งจะทำให้คุณประหยัด แล้วก็ลดต้นทุนการจัดส่งสินค้าหรือส่งของของคุณได้ หากท่านใดสนใจติดต่อ EboxShop เรายินดีให้บริการ EboxShop บริการด้วยใจให้ลูกค้าสุขใจ แล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ